นี่คุณพ่อไปตามหานางแม่ค้านั่นเหรอคะ มันมีอะไรดีคะคุณพ่อ ตอนนี้คุณอาและก็พี่เทวัน พูดถึงแต่มันเหมือนกันน่ะ
เขาคุยอะไรกัน
พ่อขายน้อยให้เศรษฐีไข่เหรอจ๊ะแม่
ได้เรื่องแล้วครับว่านางเด็กแน่งน้อยนั่นน่ะเป็นใครบ้านอยู่ที่ไหน
ไฟไหม้
พ่อ แม่
แกเป็นหมอดูหรือ
จะตรวจดวงชะตาหรือว่าทำเสน่ห์ ข้าทำได้หมด
เรื่องทำเสน่ห์ยาแฝดมันมีอยู่จริงหรือ
อุ๊ยมีจริงๆเจ้าค่ะคุณหนู
ตลับ
แล้วคุณเทวันพาแน่งน้อยไปฝากใครเหรอ
คุณอามานัส กับคุณอามาโนช
แน่งน้อยได้กลับไปอยู่กับพ่อแม่ที่แท้จริงแล้ว แล้วต่อไปจะเป็นยังไงเนี่ย
แต่ฉันก็หวังว่าคนมีสติปัญญาดีๆอย่างแกเนี่ย คงไม่คิดจะเอาเด็กมาเป็นเมียหรอกนะ
มึงเข้ามาอยู่บนเรือนกูได้ยังไง มึงกล้าทำลูกกูเหรอ
เลิกหึงหวงพี่สักที
แต่ขวัญเป็นคู่มั่นคู่หมายของพี่เทวันนะคะ
พี่ไม่ได้ตกลงปรงใจอะไรด้วยเลยนะ
ข้าจะทำให้ขวัญศรีสมหวังในรักให้ได้
พี่เทวันลองชิมดูสิคะ
คุณเทวันขอรับ คุณสาหร่ายไม่สบายขอรับ
ปล่อยไงบอกให้ปล่อย อีตลับ
ท่านแท่งน้อยเป็นลูกของนางตลับจริงๆที่ใครมันอยู่ที่นี่ต่อไปไม่ได้เราต้องไล่มันออกไปจากบ้านนี้
พี่มนัสจะไล่เน่งน้อยออกไปไหนไม่ได้ทั้งนั้นนะครับ
ในเมื่อบ้านนี้ก็เป็นบ้านของฉัน
ถ้าพี่มนัสไม่อยากให้น้องทิพย์รู้เรื่องที่พี่มนัสซื้อบ้านให้ชวนชม
อามาโนดของลูก คิดจะเลี้ยงป้อยนางเด็กแน่งน้อยนั่นจริงๆเราก็คงอยู่ร่วมบ้านกันอีกต่อไปไม่ได้แล้ว
แต่กูขอเตือนมึงไว้ก่อนเลยนะ ถ้ามึงคิดจะทำอะไรแน่งน้อยแล้วก็ คนที่จะเสียใจ ก็คือมึงเอง
นางตลับมันพูดอย่างนั้น มันหมายความว่ายังไงกันแน่
ฉันเกลียดแกอีแน่งน้อย
เดี๋ยวคุณหนูเอาอินคู่นี้ไปซุกไว้ใต้ที่นอนของคุณหนู ตราบเท่าที่ตุ๊กตาอินสองตัวนี้ยังประกบหน้ากันอยู่อย่างนี้คุณเทวันกับคุณหนูก็จะไม่มีวันแยกจากกันไปไหนอีกเลย
คนเดียวจนวันตายเลยใช่ไหม
น้อยกำลังอยากกินน้ำพริกไข่ปูอยู่พอดีเลยจ้ะแม่
แม่ทำมาให้คุณหนูขวัญศรีน่ะ
คุณขวัญศรีคุณขวัญศรี คุณขวัญศรี ช่วยด้วยช่วยด้วยเจ้าค่ะ
ขวัญศรีขวัญศรี ลูกขวัญ ลูกขวัญ เร็วมาโนด
ทำอย่างนี้เจ้าค่ะ
ลูกขวัญ ลูกขวัญ
ต่ำติดดินจะปีนให้สูงเกินกว่าใคร กี่มือคนทำลายต้องใช้